ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม
ถ้ายังไปควรนะเนี่ย
นี่ครับสำหรับมื้อนี้ครับ มื้อดีวันดีนะครับมื้อเขาพรรษานะครับวันที่หนึ่ง นะครับก็ให้ สร้างประเทศพื้นให้นะครับหลังจากเจอปัญหานะครับนี่ครับเจอปัญหาคือ เป็นเลี่ยนนะครับเป็นเลี่ยนพอเป็นเลี่ยนนะครับ สร้างเพิ่นก็ได้มาปรับพื้นที่แล้วครับ เลี่ยนเนี่ยครับ ที่ เป็นล็อกก่อนนะครับ ทำเป็นล็อกเห็ดเป็นล็อกไว้ก่อนนี่ครับ สร้างกำลัง นำมาแซ่ปูนไว้นะครับ ลูกหลานมือนี่หยุด แกก็ให้มาทำมาเฮ็ดให้ก่อนนะครับมัน ช่วงฝนหยุดตกครับดิน ดินโยโตดินบะหึ่มนะครับท่านผู้ชมครับนี่ ครับ ก็จะคอยเฮ็ดคอยทำแบบนี้แหละครับ ปล่อยง้อออกไปแล้วครับปล่อยง้อออกคอกไปก่อน เอาไปลงแปลงปล่อยก่อน เอาขอกกลางไหลออกมาก่อนนะครับ สร้างกำลังเอาน้ำมาแช่ไว้ ครับ สร้างกับเจ้าเก้าแล้วครับสร้างแบงห้อยแบงนี่แหละครับเพิ่น ช่วง ช่วงว่างเพิ่นบ่ทันได้ไปตลาดนัดครับเพราะว่าช่วงหยุดเขาพรรษา นะครับช่วงหยุดงานเขาพรรษา ก็เลยมา เฮ็ด พื้นให้ตาก่อนนะครับนี่มาทำให้ตาก่อน ล่างนี่ก็เป็นสร้างแบงครับที่ผมลงขีบก้อนไปนะครับนี่ ล่างยาวนะครับ ไปยืน พอแต่เห็ดล่างแล้วครับเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาคือพื้นนี่แหละครับ ว่าเพิ่นก็ได้ยืนกินแล้วก็ เป็นโค่นนะครับเป็นโค่นเป็นเละ เรื่องให้สร้างเพิ่นมาเทให้นะครับนี่บริเวณนะครับ ทางเบิดกะมีโยหาล็อกนะครับหาล็อก นะครับผมได้ กะได้ประเมินไปแล้วครับล็อกละสามถงนะครับสำหรับปูนเทนะครับ มันได้แซ่ไว้แล้วนะครับ เทไปเรื่อยๆคอยเห็ดคอยทำไปเด้อพี่น้องเฮ้านะครับช่วง สิเข้าหน้าฝนเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหานะครับวันที่หนึ่ง สิงหาคศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเมื่อเขาพรรษานะครับ มาปูนแซ่ปูนไว้ก่อน ผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับฝากพี่น้องชาวว่าเฮาครับ ตามภาษาของคนรักว่าหัวใจเกษตรครับผม นี่ครับบริเวณสถานที่ คอกที่ผมสิเทก้อนนี่ เขาอยู่สองตัวนะครับเขาอยู่สองตัวมันก็เละเละ เละนะครับผมก็เลยให้สร้างมาเทห้องห้องที่มันเละก้อนนะครับ ที่ห้องเละแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับค่อยขยับไปห้องอื่นไปเรื่อยๆนะครับ คอกมันก็เป็นคอกละตัวนะครับผมแยกไว้คอกละตัว แต่คอกนี่เป็นสองตัวเพราะว่าผมได้ จับออกมาจากยานมนะครับผมได้จับออกมาจากยานม เอามาไว้เพื่อให้เขาได้มีโมมีพี่เลี้ยงนะครับ มีโมมีพี่เลี้ยง ก็เลยเป็นสองตัวกะ พอเห็นสองตัวมันอยู่ด้วยกันนะมันเกิดปัญหาคือเละนี่นะครับ ก็เลยถือเอามือ เขาพรรษานะครับได้มา เทพื้นนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ รับชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามา รับชมช่องวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ ถ้าผมพูดสิ่งใดบ่ดีบ่งามนะครับผมก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้ำนะครับเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับท้ายคลิปผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ